3 1นะฉันจะทำให้หุ่นขี้ผึ้งมีชีวิตได้ไหม
ค่ะคำถามต่อไป
โทบี้ที่เธอมาจาก Gravity Falls Gossiper เธอคิดว่าจะทำให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกไหมล่ะ
สงสัยไมโครโฟนคุณไม่ดีนะโทบี้
ก็ดีนี่นะ
คำถามต่อไป
ฉันแชนดราเฮมิเนสผู้สื่อข่าวใบปลิวสัญญาว่าจะแจกพิซซ่าฟรีให้กินกันในงานนี้จริงหรือเปล่าคะ
ใช่ไม่อยากจะเชื่อเลย มีปัญหานิดหน่อยราตรีสวัสดิ์ทุกคนเลย
ชกมาเลย
ฉันจะไม่ทำมาเยี่ยมที่นี่เลย
ฉันว่าจบได้ดีนะ
นี่แน่หลานรักดูเงินพวกนี้สิมันเป็นของคนคนเดียว หมอนี่ไง โอ้ <laughs> ใช่เธอด้วยหลานรักไปอาบน้ำกันเถอะพรุ่งนี้ต้องทำงานหนักอีกวันหนึ่งไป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 เลยเด็กเอ้ย
นี่คุณเป็นนักสืบดูเหมือนว่าคุณจะมีคดีใหญ่ให้ทำนะ
<laughs> ให้เป็นหน้าโง่ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า ต้องการอะไรไหม <laughs> ฉันรักหมอนี่จังอย่าหายไปไหนนะ
ดิปเปอร์อยากแข่งแปรงฟันไหม
ตกลง
ไม่ไม่ ไม่ ขี้บึงสแตนถูก ฆาตกรรม
โอ้ย
ผมลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำพอกลับมาแวบเดียวหัวเขาหายไปแล้ว
นี่งานชิ้นโบแดงของศิลปินเลยนะเนี่ยใครทำอ่ะ
ใครทำแบบนี้กันนะ
คุณคิดว่ายังไงล่ะนายอำเภอ
ฟังนะเราก็อยากช่วยคุณแต่ยอมรับเถอะคดีแบบนี้ไขไม่ได้หรอก
อะไรนะทำไมพูดแบบนี้ล่ะนายอำเภอ
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยเรามีหลักฐานแรงจูงใจผมช่วยได้ถ้าต้องการนะ
เขาเก่งมากรู้ว่าใครกินกระป๋องตะกั่วของเราด้วย
เบาะแสทุกอย่างชี้ไปที่แพะ
ใช่ใช่ให้เจ้าหนูช่วยเถอะเขามีพรสวรรค์ด้านนี้อ่ะ
อู้ดูสิเราเจอใครหนุ่มชาวกรุงคนนี้คิดว่าจะไขคดีปริศนาแค่พลิกฝ่ามือเนี่ย
หนุ่มชาวกรุงหนุ่มชาวกรุง
น่ายกย่องจริงๆ
น่ายกย่องเหรอ
น่ายกย่อง
ฟังนะเจ้าหนูกลับไปกินนมแม่ให้โตก่อนแล้วค่อยมาสืบดีกว่า
ทุกหน่วยฟังทางนี้สตีฟกินแคนตาลูปเข้าไปทั้งลูกย้ำแคนตาลูปทั้งลูก
มีเหตุ2316
ไปกันเถอะ
แค่เนี้ยมาเบลเธอกับฉันไปตามหาคนที่ทำกันและเอาหัวกลับมาจะได้รู้กันว่าใครน่ายกย่องกันแน่
โอ้จะเหมือนลูกแมวเลย
คุณสแตนถูกขโมยหัวเราต้องตามหาให้เจอ มีลูกค้าหลายคนที่ไม่ happy ในงานฆาตกรเป็นใครได้ทั้งนั้นแหละ
ใช่แม้แต่เรา
ในเมืองนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ปีศาจซอมบี้อาจใช้เวลาหาเบาะแสเป็นเดือน
เฮ้ยดูนั่นเบาะแส
รอยเท้าบนพรม
แปลกนะมันมีรูในนี้ด้วย
แล้วมันก็นำไปหา
ฮะ
นายคิดว่ายังไง
ถามฉันเหรอ นี่ก็เป็นขวานไง
เดี๋ยวก่อนนะคนตัดไม้เหรอ
จริงด้วย
ชกหน้าเลย
เขาโกรธมากที่รู้ว่าไม่ได้กินพิซซ่าน่ะ
โกรธมากพอที่จะฆ่าคนไหม
เธอมาถึงแมนลี่แดนเหรอเขาชอบคลุกคลีกับพวกขาแก๊งมอเตอร์ไซค์ในเมืองเหรอ
งั้นควรไปที่ไหนดี
เจ๋งมากเลย